ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Apatcha chanel ครับ วันนี้ก็ เดือนเมษา พฤษภา มิถุนาแล้วนะครับผม ก็มาอัปเดตสวนป่านะครับผม ตอนนี้ก็มิถุนา 256 ครับ เป็นวันที่ 3 มิถุนา ก็สวนป่าของเราก็มีสภาพเป็นยังไงครับ เดี๋ยวไปถ่ายให้ชมนะ นี่ช่วงเย็นนะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับผม ส่วนทุ่งนาก็เตรียมทำนานะครับ ไถแปรอแล้วนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นจุดที่มีระบบน้ำบาดาลครับ โซลาร์เซลล์นะครับ ใส่ไฟลงมาครับ ก็น้ำกินได้นะครับ อร่อยนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีฝนตกแล้วฮะ ฝนตกมาครั้งสองครั้งก็มีความเขียวชอุ่มนะครับ ของพื้นที่นะครับ บรรยากาศ นี่ก็กล้วยครับ รุ่นถัดไปครับกำลังขึ้นนะครับ ก็ตรงนี้ชะอมครับ เริ่มเติบโตนะครับผม ก็เริ่มใหญ่ขึ้นฮะ เด็ดกินไม่ทันครับ มีมะละกอด้วยนะครับ ไม้ป่าก็ยังอยู่นะครับ เดี๋ยวยางนาครับ สวยเลย มะเขือก็ออกลูกเต็มแล้วครับ มะเขือครับ ก็จริงตั้งใจจะเว้นถนนครับ ให้รถวิ่งก็ระหว่างนี้รถไม่ได้เข้าก็ปลูกของกินได้นะครับ ก็อนาคตก็จะวางแผนไว้ให้เป็นอุโมงค์ต้นไม้ครับ ก็มีไม้ป่าครับ ก็ช่วงแล้งที่ผ่านมาครับ ทำให้ไม้ป่าบางต้นก็แห้งเลยครับ เดี๋ยวไปดูโซนนู้นครับ ก็นี่ครับ อันนี้มะเขือนะครับ ก็เริ่มจะ ผลผลิตก็เริ่มลดลงบ้างเลยครับ อันนี้ก็เป็นพริกนะครับ น้อยหน่าก็มีนะครับ อันนี้ก็พะยูงครับ ไม้แดงครับ กล้วยครับ ก็บรรยากาศครับ สวนป่า จะทำเป็นสวนป่าครับ ก็โอ้ พริกชี้ฟ้านะครับ บรรยากาศประมาณนี้นะครับ โอ้ ไอ้ต้นมะฮอกกานีสูงเลยนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปครับ พระอาทิตย์จะตกดินแล้วนะครับ แสงรำไรครับ โอเค ประมาณนี้ ตะไคร้ บรรยากาศทุ่งนา ก็จะประมาณนี้นะ ฝั่งนี้ก็ เอ๊ะ ไฟไหม้ครับ ก็ตรงนี้ก็ตายนะ ต้นไม้ แห้งตายเลยนะครับ คิดว่าจะรอดนะครับ ไม่รอดครับ ตายนะ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยปลูกใหม่ครับ ก็มีตายบ้างครับ ไม่เป็นไรครับ โดนไฟไหม้นิดนึง ก็ข้างๆ เขาก็หว่านข้าวเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ บรรยากาศทุ่งนา ก็ดีว่าเป็นระดับนะครับ ตรงนี้สูงแล้วก็ต่ำลง น้ำก็จะไหลลงไปข้างล่างทางนู้นได้นะครับ ก็ที่ข้างๆ ก็เริ่มปรับพื้นที่ครับ แล้วก็มีการปลูกกล้วยนะครับ สวยครับ ดีครับ ดี ก็เป็นแนวเขตแดนนะครับผม สวยงาม โอ้ เขาปลูกกล้วยครับ เป็นสิ่งที่ดีมากครับที่ปลูกกล้วยนะครับ แล้วก็ปลูกยางนาฝั่งนี้ ไม้ป่านะครับ สวยครับ ก็พื้นที่ข้างก็ชอบต้นไม้เหมือนกันครับ ฝั่งนู้นเขาปลูกต้นไม้ไว้เต็มเลยนะครับ เราก็ปลูกฝั่งนี้ เขตแดน ก็ต้นไม้ก็มีขนาดโตไปแล้วก็ยังตายได้นะครับผม ก็อันนี้ก็ช่วงแล้งครับ ไม่มีน้ำรดนะครับ แห้งตายครับ โอเค ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวปลูกใหม่ ใส่ใหม่ นี่พะยูงโตดีครับ พะยูงไว้ด้านในเลยนะครับ แล้วก็ประมาณนี้ครับ บรรยากาศทุ่งนา โอ้ ต้นยังรอดอยู่ครับ ยังไม่ตาย เพราะว่ามีพี่เลี้ยง คิดว่าโอเคอยู่นะครับ ดงหญ้าครับ ก็มีก้อนฟางทิ้งไว้เป็นระยะระยะ มันจะพยายามดีด ก็ดีดแข่งกับมัน 5 นาทีนะครับ อันนี้เป็นมัน 5 นาทีนะ ไม่ใช่สำปะหลังนะครับ ช่วยนิดนึงครับ โอเค กระถินเทพาครับ โตไวมากครับผม สูงมิดหัวเลย โตเร็วจริง โตแบบเร็วมากครับ ก็ประมาณนี้ ดูดิ กินเทพาครับ 2 ปีไปเนี่ย โอ้โห กำไม่มิดแล้ว เป็นเดือน ก็เดี๋ยวเรามาดูนาด้านบนครับ ที่เราจะปล่อยไว้ เราจะไม่ทำนาฝั่งนี้ ด้านลึกตรงนี้ครับ เราจะปรับพื้นที่ไว้ปลูกผักครับ ปลูกกล้วย แต่เราต้องดึงน้ำออกให้ได้ครับ เพราะว่าน้ำน่าจะท่วมครับตรงนี้ อาจจะต้องขุดโซนตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นระบายน้ำไปข้างล่างครับ นะครับ ก็เป็นทุ่งนา ก็อาจจะปลูกกล้วยเลยนะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่ทุ่งนาที่สูงที่สุดของพื้นที่นะครับตรงนี้ ก็ปลูกไม้ป่าอะไรไว้เต็มเลยนะครับตรงนี้ ก็คงต้องขยายครับ พวกกล้วยพวกอะไรออกมานะครับ ก็เริ่มเห็นไม้ป่าครับ สูงแล้วนะครับ บางจุดนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ เป็นสิ่งที่ต้องการครับ ปลูกแบบผสมผสานไปเรื่อยๆนะครับ โดยใช้งบประมาณให้น้อยที่สุดนะครับ เราไม่ได้ทุ่มเงินนะครับ เพื่อที่จะเนรมิตนะ เพราะว่าเกษตรก็ต้องใจเย็นๆนิดนึงครับ ดูบริบทของพื้นที่ด้วย ก็ โอ้โห ฝรั่งกิมจูครับ โตไวนะ เดี๋ยวมันโดนแมลงกัดนะ แตกยอดใหม่นะ ฝรั่งกิมจู ก็ถือว่ายางนาครับ โดนแมลงเจาะนิดนึงครับ ก็สวยนะครับ ตอนนี้ยางนาเริ่มสวย ก็มีติดตรงนั้นนิดนึงครับ ใบกล้วยบังยอดไว้ครับ บรรยากาศประมาณนี้ครับ สดใสสดใสเขียวๆครับ พระอาทิตย์จะตกดินครับ